สวัสดีค่ะ ข่าวเศร้า พบแล้วร่าง กอล์ฟ กีรติ หลังหายตัวหลายวัน หลังจากมีการประกาศตามหาคนหาย กอล์ฟ กีรติ ณติรเกียรติ ภายหลังจากออกจากบ้านย่านกรุงเทพกรีฑาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกเก้า และไม่สามารถติดต่อได้ ต่อมามีรายงานพบรถของเจ้าตัวจอดทิ้งไว้ในหมู่บ้านชลธร ตำบลหนองตำลึง จังหวัดชลบุรี โดยคาดว่ามาจอดแล้วราวสองวัน แต่ไม่พบตัวบุคคล ล่าสุดมีการยืนยันพบร่างกอล์ฟแล้ว ทางครอบครัวขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยกันติดตามค้นหา พร้อมขอความกรุณางดให้สัมภาษณ์หรือข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อให้เกียรติและความสงบแก่ผู้จากไปและครอบครัว ด้านน็อตกฤตินหรือน็อตแม็กซิม เจ้าของลิขสิทธิ์ The Knot Thailand ได้โพสต์ข้อความแสดงความอาลัย ระบุขอให้กอล์ฟเดินทางไปสู่แสงแห่งความสุขและภพภูมิที่ดี พร้อมขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวในนามของทีมงาน The Knot Thailand ทุกคน ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ